โยสวัสดีครับ ผม Twilight แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Pillar Chase 2 Let's go โดยที่เปิดเกมมาเกมมันก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ไงเกมกูเป็นแนวตั้งเนี่ย คือผมหยอกๆนะ จริงๆเกมมันก็เป็นแนวนอนนี่แหละ เฮ้อ Oh my gosh ปุ๊บ ไปแล้วจ้า ใครมันจะไปรอดวะเนี่ย ไฟฉาย ผมอยู่ด้วยครับ ผมอยู่ด้วย ผมอยู่ด้วย
โอเค
โอ้ my god โอ้ โอ้ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับพี่ชายใจเย็นนะครับ โอ้ โห กระโดด โอ้โอ้ คือใครมันจะไปรอดวะคือมึงเล่นฮันสองตัวแบบเนี้ย โอ้โหย โอ้แห้งอ่ะแล้วเหลือ3คนในแมปเท่านั้นนะครับ ไข่โดกูโอ้ย โอ้ยเอาละครับ เอาเลยเอาให้หมดเลยพี่ชายเอาเลยนั่นแหละ เหลือคนสุดท้ายแล้วเอา เตรียมตัวตายเลยอ่ะแล้วไคโดเข้ามาโอ้ shit นั่นแหละเอาเลยอะ เรียบร้อยมันต้องเล่นเลย โอ้จบโคตรเร็วอะ โอ้โห โอ้ยด่านโซนิก อ่าฮะ เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะเสียงจากไหนอะเฮ้ย มาจากไหนอยู่มาล่ากูเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ฮะตอนนี้มี quest นี่ใช่ใช่ใช่มาอ่าฮะ เขียวน้ำเงินเอาแดง กลัวว่ะทุกคนผมกลัวเอาไงดี เราจะลงไปข้างล่างดีไหมลงเลย
โอเค
ไม่มีใช่ไหมไม่มีหรอกโอ้มีคนตายอีกหนึ่งคน ดีเอ โอ้เพื่อน ตกใจมันเลยเห็นตัวขาวนึกว่าเจฟแม่งโอ้ย โอ้ โอ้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  ใจเย็นเคิร์ฟใจเย็นเคิร์ฟ โอเคโอเคโอเค โอเค เฮ้อ เอา กูอยู่มุมมองใครนะเอ้า นายเป็นใครอ่ะ สวยด้วย สวยด้วย โอ้ โอ้ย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 อย่าเพิ่งเข้าโอ้ยแหลกโอ้ย มา โอ้ตัวหานี่อีกแล้ว อิงเฟล ด่านอะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะว่าฆาตกรมันเกิดอยู่ชั้นไหน เสียงอะไร เมื่อเราจะอยู่ชั้น2อุ้ยเหี้ย สวัสดีครับพี่ชาย quest ของด่านนี้ก็คือให้หากุญแจครบ12ดอกนะฮะซึ่งโอ้ยแชทกูเด้งอีกแล้วนะครับฮ่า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  โอ้อย่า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  โอ้ นี่มีกุญแจอีกที่หนึ่ง โหมันตีแรงจัดเลยนะเนี่ย40โอ้ มา โอ้ยวิลเลียมอาฟตัน โอเคครับ โอ้ my gosh โอ้ my god ต้องการไฟฉายด่วนๆเลยจ้า ไฟฉาย โอ้กูเดินมั่วจัดเลยเนี่ย ผมมองไม่เห็นแมปเลยครับทำภารกิจ ฮัลโหลเฮ้ย ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไฟฉาย เฮ้ยเฮ้ยไฟฉาย มีแก้ว โอ้ย แก้วเลยเนี่ย ฮัลโหล ตัวนี้มีภารกิจโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ ไม่เป็นไร เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ ทิ้งขยะครับทิ้งขยะ ใช่ สวัสดีครับ ตรงนี้คนเยอะจังเลย ตรงนี้ก็ทิ้งได้ อุ้ยมีคนตายเพิ่มอีกแล้วไม่เอาทางนี้ดีกว่าเราไปทางนู้นดีกว่า ตรงนี้เราเจอขยะอีก กองนึงฮะ แล้วก็นี่ไอ้นี่มีเสียงจำได้ นี่ไม่ตกใจอะไรแล้ววิ่งไปหาเพื่อนนี่อ้อ นี่อันนี้ไฟฉายเพื่อนหรือเปล่าเราเก็บได้ไหมเนี่ยไฟฉายเราหมด <gasps> ไม่นะเรามีไฟฉายแล้วเพื่อนเราตามไปด้วย เรามีอะไรให้ความสว่างเลยเพื่อน เราไปด้วยดิ นี่เราได้ละ thank you มาก เหลือแค่10 วินะครับเราไม่มีทางโดนเจ็บค่าเวลานี้หรอก
โอเค
ตัวมัน damage แค่25เอง เอาเรียบร้อย easy ผมรอดนะทุกคนผมรอดผมไม่ได้ตาย ต่อไปเราเจอ ชนกล้อง ตอนนี้เราอยู่ในด่าน God Hand นะครับนี่ดู มา ภารกิจของด่านนี้ก็คือเก็บ วงแหวนให้ครบ8วงนั่นเองนะฮะ นี่เราได้แล้วหนึ่งแล้วเราเจออันที่สอง เราเจอไฟฉายนะครับ แต่ด่านนี้ข้างล่างสว่างเนาะด่านนี้ข้างล่างโอ้ เสียงอะไรตรงนั้นอะ จริงๆด่านนี้ค่อนข้างสว่างเลยนะเราไม่มีไฟฉายแล้วก็พอมองแมปออกแต่ว่า เอาไปเถอะเนาะ ตรงนี้มีอีกอันนึงนะครับ เรียบร้อยเหลืออีก5อันโอ้ช อ๋อฮะ สุดท้ายนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย